มีหลากหลายสีมากเลยนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ปอไซอยู่ที่กาญจนานะครับ ถนนกาญจนา มาซื้อต้นไม้ครับพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องเดินชมต้นไม้นะครับ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศรอบๆกาญจนานะครับ สวยงามมาก ร้านข้างทางนี่ต้นไม้เยอะมากเลยนะครับ ฮะ กุหลาบเหรอ เดี๋ยว เดินรอสักก่อนยังซื้อ
หนอนไก่คนนะหนอนไก่มันคน
ไม่ค่อยทนเท่าไหร่นะ
มันทนนะ สวยดี
ไอ้นี่ออกจะออกออกเหลืองเข้มเหรอ เดี๋ยวพาพี่น้องรอส้มก่อน เดี๋ยวค่อยซื้อกัน
อยากได้ดอกที่มันทนๆเนี่ย
ดอก
ทนแล้วก็สวย
ส่วนใหญ่ที่บัตรดอกทนๆน่ะมันจะเป็นโทนสีขาวอ่ะ
เนี่ยอันเนี้ยไม่ทน
กุหลาบนี้จะมีหลากหลายสีมากเลยนะครับ พาลงมา มีดิน ดินก็มีนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะซื้อสมจี๊ดไป สองต้นนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องเลาะส้มก่อน มามามา มาทั้งที่ มาทั้งที่ อันนี้ต้นมะเขือ ต้นเขือต้นพริกเนาะครับ ฮะ เออ เดี๋ยวค่อยไปซื้อไป พาพี่น้องเดินชมบรรยากาศ อยู่ริมข้างทาง แมวนี่คือต้นอะไรนี่
ไม่รู้
ต้นมะกอกบ่
ผมคิดว่าต้นมะกอกมันใช่ไหม
<laughs> อันนี้จะเป็นบัวนะครับ โอ้โห ส้มเนาะ เฮ้ย ไม่ใช่มะนาว มะนาวนะครับ
เขาลูกมันหน่อย
นี่ผมเจอแล้วครับ เจอแล้ว นี่แหละ นี่แหละที่ผมจะซื้อ ดอกสีชมพู ไอ้นี้เราต้อง ไอ้นี้จองไว้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวหาย เขาเรียกอะไรนะ อมรเบิกฟ้านะครับ สายซีแมนเนาะ โอ้ ต้นไม้หลายครับพี่น้อง สวยงามมากเลยนะครับ อันนี้กุหลาบเนาะ เดี๋ยว ให้พี่น้องได้ดูนะครับ ว่าผมจะซื้ออิหยังบ้างเนาะ นะสรุปตอนจบ คือสวยทั้งนั้นเลยนะครับ อันนี้คือกุหลาบ เดี๋ยวต้องถามเจ้าของร้านเพิ่นว่าอยู่ได้นานส่ำใดเนาะ พี่ครับกุหลาบนี่อยู่ได้นานไหมครับ
อยู่ได้นานครับ
หรือว่า เป็นสองอาทิตย์ได้ไหม
ได้ครับ
ประมาณ เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย อันนี้ต้นอะไรเนี่ย สวยงามมากนะครับ พี่ครับ ไอ้นี้ไอ้นี้กระถางละเท่าไหร่ครับ อะไรนะเท่าไหร่นะครับ อันนี้กระถางละห้าร้อยห้าสิบนะครับ โอ้โหนี่คือสวยงามมาก อุ้ย กำลังตูมๆเลย นี่ด้วย สวยงามมากเดี๋ยวพาพี่น้องเดินเลาะไปเรื่อยๆก่อนปะเดี๋ยวค่อยมา
โอ้ยขังละร้อยกว่าเขา
กระถางละสามร้อยห้าสิบบาท
อืม
เดินส้มไปก่อน โอ้ โซนโซนนี้จะเป็นส้มจี๊ดนะครับ โอ้เยอะมากเลยนะ นี่คือ กรุณาอย่าจับลูกส้มนะคะ อ๋อเขาเขียนไว้อยู่นะ ดอกเล็กๆเอง สวยสวยงาม ดาวเรืองนี่เมื่อก่อนจะไอ้มันจะมีสีเข้มกว่านี้ไม่ใช่เหรอ อันนี้สีเหลืองเหลืองอ่อนๆนะครับ โอ้ นี่คือกล้วยไม้นะครับ พันธุ์กล้วยไม้นะ ไป ไปเบิ่งสวนข้างหน้านำ ข้างนอกจะเป็นเฟื่องฟ้านะครับ โซนนี้จะเป็นเฟื่องฟ้าหมดเลย
สอบถามได้นะคะ
โอ้โหพี่น้อง ส่วนสมนี่สวยมากเลยนะครับ สวยมากเลยครับส่วนสม โซนนี้จะเป็นส่วนสมเลยนะครับ มีหลายสีมากเลย ดอกไม้ พริกขี้หนู ลูกเต็มเลยครับ อุ้ย เนี่ย เดี๋ยวเราต้องซื้อสบาด้วยลุงแมว นี่นี่นี่สบานี่ นี่ เอาไหม โนะ
ต้นอะไร
เดี๋ยวนะ เจ้าของร้านไปไหนละ เออเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยมาถามประมาณร้อยกว่าบาทแล้วมั้ง ว้าว สวยงามมากเลยครับ ผมชอบที่สุดก็คือเนี่ยครับ สวนสม ซื้อ ซื้อเพราะมากเลยนะสวนสม สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นดาวเรือง ไม่เดี๋ยวลงไปเดี๋ยวลงไปมามา วันนี้ได้มาเยอะเลยครับ
งามเลย
ดูดูครับ ผลงานวันนี้นะครับ เออ มอไซค์ซื้อไอ้นี่ไอ้นี้เป็นเหลืองไอ้ไม่ไอ้อมรเบิกฟ้านะครับ สี สีชมพูนะครับอันนี้เป็นกุหลาบ สองพันกว่าบาทวันนี้ ไอ้นี้จะแพงหน่อยนะครับ มีผักสวนครัวนะครับ อันนี้มีต้นส้มด้วย โอเคเนาะครับสำหรับคลิปนี้ก็สิจบส่ำนี้เนาะครับพี่น้องบ่ได้อยากได้ต้นไม้งามๆต้นไม้สวยๆก็มาเลยเด้อครับ เนี่ยครับถนนกาญจนาเนาะครับริมทางพอดีเลยเนาะพู้นนะรถมาจอดซื้อเต็มเลยครับพี่น้อง ต้นไม้มีแต่สวยๆทั้งนั้นเนาะครับใกล้จะตรุษจีนแล้ว มาได้พี่น้อง